เปิดโพสต์แรกของมีน อดีตแฟนของต่อธนภพ หลังจากปิดฉากความรัก สิบสาม ปี เปิดโพสต์แรกหลังจบรัก สิบสาม ปี สวัสดีค่ะ ทักทายคุณผู้ชมกลับมาอยู่ด้วยกันในคลิปนี้ เราอยู่กับรายการเล่าข่าวดารา วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ หลังจากพระเอกนิสัยดีต่อธนภพออกมาเปิดใจยอมรับเลิกลากับแฟนสาวนอกวงการมีนชุติยาแล้วหลังจากที่คบกันมานาน สิบสาม ปี เพราะก่อนหน้านี้ค่ะช่วงปลายปีก็มีชาวเน็ตตั้งกระทู้ถามถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้ว่าดูจะไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่ และในอินสตาแกรมก็ไม่ค่อยมีภาพคู่ แถมฝ่ายหญิงค่ะก็ลบรูปคู่ออกอีกด้วย ทางด้านของหนุ่มต่อเองค่ะก็ออกมายอมรับไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเลิกลากันแล้วจริงๆ เป็นการตัดสินใจร่วมกัน ได้ถอยความสัมพันธ์ออกมาไม่ได้มีปัญหากัน แต่มันมาจากการที่เติบโตขึ้นทั้งคู่ และไม่รู้อนาคตจะไปทางไหน เลยตัดสินใจที่จะถอยกันออกมา จบกันดีกว่า และยังเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม ล่าสุดค่ะหลังจากที่พระเอกหนุ่มต่อธนภพได้ออกมายอมรับว่าปิดฉากความรักกันแล้ว เหลือไว้เพียงความเป็นเพื่อน ทางฝั่งของสาวมีนค่ะเธอก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดย เธอได้โพสต์ภาพผ่านทาง อินสตาแกรม Story เป็นรูปขณะที่อยู่ในลอนดอน ประเทศอังกฤษค่ะ เป็นภาพในบรรยากาศที่สบายๆ ที่เธอได้เดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ อุณหภูมิหนาว สองถึงสี่ องศานั่นเองค่ะ